ห้าห้า กรรเชียง ห้าสิบเมตร รุ่น 7ปีชาย ชุดที่ ห้า ลูกที่หนึ่งณัฐพัฒน์ว่ายน้ำจังหวัดภูเก็ต ลูกที่สองปรเมศว่ายน้ำจังหวัดกระบี่ ลูกที่สามมูฮัมหมัดฟาริสภูเกษมนครศรีธรรมราช ลูกที่สี่นนทพงศ์ภูเก็ตคันทรีโฮม ลูกที่ห้าปิยพงศ์ว่ายน้ำจังหวัดภูเก็ต ลูกที่หกกิตยะ ภูเก็ตอันดามัน ลูกที่เจ็ดทิติพงศ์ว่ายน้ำจังหวัดกระบี่ และลูกที่แปดรัตนันศรีตาปี
Take your mark.
รายการที่ศูนย์ห้าหก กรรเชียง ห้าสิบเมตร รุ่น หก ปีชาย ชุดที่หนึ่ง ลูกที่สอง ปานบดี ติลสุรานนท์ ลูกที่สามพิชยา ว่ายน้ำจังหวัดภูเก็ต ลูกที่สี่สุรสิทธิ์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพังงา ลูกที่ห้า อภิสิทธิ์ว่ายน้ำจังหวัดกระบี่ ลูกที่หกปัญญพัฒน์ภูเก็ตคันทรีโฮมและลูกที่เจ็ดพีรวัฒน์ศรีตาปี